ขอความเจริญในกุศลธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ไม่ค่อยมีคิวเห็นไหม <laughs> มีโยมถามมาเหมือนกันว่าทำไมไม่โกนคิ้ว อาตมาก็ตอบไปว่า เป็นบางเวลาที่ไม่โกน นะฮะ บางเวลาก็โกนอยู่ นะฮะ โยมบางคนบอกว่าเป็นพระพม่าหรือเปล่า พูดไทยได้ขนาดนี้นะ <laughs> ถ้าเป็นพม่าก็ต้อง อยู่ประเทศไทยโดน ใช่ไหม พูดจริงๆนะอันนี้มีคอมเมนต์มาใน YouTube นะ นะคอมเมนต์ใน YouTube นี่หลายเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องน้องในเนี่ยมีคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกัน นะ ก็ตอบรวมๆก็แล้วกันว่า เอ่อ ก็ดูไปนะ ยิ่งดูไปก็ยิ่งเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวนี้อาตมาก็ไม่ไม่ดูแล้ว พอเข้าใจเรื่องราวแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีการเทสวิธีการทดสอบอยู่ ของจริงของแท้นะ <coughs> ถ้าของแท้จริงๆเนี่ย มันไม่ดิ้นรนไปหาลาภหายศ หาสรรเสริญหรอกของแท้จริงๆนะพระพุทธเจ้าตรัสว่า จะได้ลาภได้ยศก็ได้โดยธรรม นะจริงๆนะแล้วก็จะไม่ต้องไป อวดไปเบ่งไปข่มใครด้วย นะ ครูบาอาจารย์ มหาเถระ พระผู้ใหญ่ หลายรูป ท่านก็มีลาภมียศมีสรรเสริญ แต่ท่านก็ไม่ได้เอามา โชว์มาเท่อะไรหรอก เพราะว่า ถ้าว่าไปเนี่ยพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัส กับภิกษุ คือมีภิกษุ ไปบิณฑบาต แล้วได้อาหารบิณฑบาตมาจำนวนมาก คือสมัยพุทธเจ้าเนี่ยนะ บิณฑบาตเนี่ยบางรูปเนี่ย นะอันนี้ไปอ่านในพระไตรปิฎกเลยนะบางรูปเนี่ยบิณฑบาตเนี่ย ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยไม่ได้อาหารอะไรเลยเนี่ย ทีแรกเนี่ยพระพุทธเจ้ายังไม่บัญญัติ บิณฑบาตตั้งแต่สว่างจนถึงมืด จริงๆไปอ่านในพระไตรปิฎกเลยมืดค่ำเนี่ย ชาวบ้านเขานั่งกินข้าวล้อมวงกันเนี่ยพระเนี่ย ถือบาตรไปแล้วก็ยื่นบาตรเข้าไปในวงข้าววงอาหารชาวบ้านเลย ชาวบ้านนึกว่าผีตื่นตกใจ ทีนี้ก็ไป ไปบอกพระพุทธเจ้า ภิกษุทำไมทำอย่างนี้ <laughs> ชาวบ้านตกใจ ทีนี้พระเจ้าก็เลยบอกเอา ต่อจากนี้ไปเนี่ย บิณฑบาตได้ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะ นะพูดรวมๆนะ อันนั้นบัญญัติใหม่ออกมาเลย ไม่ให้บินถึงค่ำถึงมืดแล้ว ไม่ได้พอถึงเที่ยงแล้วก็ต้องกลับวัด นึกดูที่ว่าขนาดไหน ขนาดนางวิสาขาเนี่ยยังได้ขอพรเลย ขอพรว่า ถ้าพระมาจากที่อื่นที่ไกลเนี่ยมาในเมืองสาวัตถีเนี่ย หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ <coughs> คือไปขอพรพุทธเจ้าไว้เลย นะ ให้ถวายอาหารก่อน บิณฑบาตรู้ที่รู้ทางมีญาติมีโยมทำบุญตักบาตรใส่บาตรให้แล้วก็ค่อย ไม่ถวายก็ได้อันนี้ขอพรเลยนะ หนึ่งในห้าข้อ ที่นางวิสาขาขอพร พระพุทธเจ้าขอพรคือขอทำความดีนะ ไปดูในพระไตรปิฎก นะอันนี้ไม่ได้พูดเอาเองอยู่เล่มห้านะ เรื่องนางวิสาขาขอพรเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย การบิณฑบาตได้เต็มบาตรสมัยโบราณสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าได้ลาภมากที่สุดแล้ว กระนั้นก็ตามนะภิกษุ ที่เล่าให้ฟังนะ ก็มาคุยอวด หมู่สงฆ์หมู่พระด้วยกันโอ้นี่เราไปบิณฑบาตบ้านนี้นะคนใส่บาตรเยอะจริงๆเลย สมัยโบราณนะสมัยทุกวันนี้อย่าพูดมันญาติโยมในเมืองพุทธมาเป็นพันปีแล้ว <coughs> นั้นสมัยพุทธเจ้าประกาศศาสนาใหม่แล้วมีนักบวชนักพจน์เต็มไปหมด อินเดียก็ยังรู้ๆใครไปทุกวันนี้ก็ยังรู้ๆว่าอินเดียไม่ใช่ บ้านเมือง ร่ำรวยอะไรนักหนาเนี่ย ผู้คนก็มากมาย ทุกวันนี้ นะ ก็ มาคุยบอกโอ้โหบิณฑบาตได้เยอะมาก พุทธเจ้าก็ได้ยิน ท่านก็เทศเลย ท่านบอกว่าแมงชูชีกินจี้เต็มท้องยังมาอวดเพื่อนอีก โอ้แมงชูชีก็ อีสานเอิ้นว่ากุดจีกุดจี ผู้ใดเป็นคนอีสานเนี่ยสิรู้จักกุดจีมันชอบอยู่ในกองขี้ควาย นะอยู่กองขี้ควายขี้อะไรมันก็อยู่ เพราะสมัยโบราณเนี่ยมัน มีวัวมีควายเยอะเนี่ย ไม่รู้กุดจีแมงชูชีสูญพันธุ์หรือยังก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้ มันอยู่ในกองขี้ควายมันกินขี้แล้วมันก็จะขุดลงไป นะทำเป็นลูกกลมๆบางทีมันก็กระจิ้งก้อนขี้ควายนั่นแหละทำเป็นลูกกลมๆกิ้งไปในคนอีสานเนี่ยตามทุ่งนาเมื่อก่อนนี่เห็น แมงชูชีนี่แหละ นะพุทธเจ้าว่าว่าหนักไหมแมงชูชีกินขี้เต็มท้องนะว่า นะ ไปได้ลาภได้อะไรแล้วเอามาอวดเพื่อน คือพระพุทธเจ้านี่บอกตรัส ลาภยศสรรเสริญสุขเป็นอันตรายอันแสบเผ็ดต่ออรหัตผล อันนี้คำตรัสของพระพุทธเจ้านะ คือเตือนสติไว้แรงมากเรื่องนี้ นะ คนที่จะ ไม่หลงไปในลาภในยศ คนที่จะไม่หลงไปในลาภในยศในสรรเสริญในสุข คนที่จะระมัดระวังสังวร ไม่ง่ายนะ ทำไม เจ๋งจริงๆเนี่ยไม่เจ๋งจริงๆเนี่ย นะ โอ้ไม่ง่ายหรอกเพราะว่าเป็นกิเลส ไม่ใช่ระดับอบายมุขแล้วนะนะ กิเลสระดับโลกธรรมนี่มัน ขั้นไหนอะ ขั้นเบื้องต้นอบายมุขนี่ นะไม่ค่อยพูดกันแล้วเดี๋ยวนี้ อบายมุขก็ ย้ำอีกว่าดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่นเล่นการพนัน เล่นการพนันเนี่ย ไม่ใช่แต่คนหรอกพระก็เล่นเยอะ นะ เล่นการพนันซื้อหวยใน โทรศัพท์ใครติดการพนันเล่นทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ได้พูดใส่ความนะอาตมาก็ ไปงานนิมนต์อยู่ครั้งหนึ่ง พระนั่งล้อมวงอะไรกัน นั่งล้อมวงซื้อหวยในโทรศัพท์ โอ้โหแล้วก็ควักออกมาจากย่ามจ่ายกันตอนนั้นเลย เรื่องจริงนะ เราก็นั่งดูด้วยความโอ้โห โอ้ย อบายมุขอะไรกันขนาดนี้ ติดการพนันกันอันนี้บางวัดนะไม่ ที่พูดนี่ไม่ไม่ได้บอกว่าต้องขีดเส้นใต้นะไม่ให้โยมไป ตีทิ้งทั้งหมด นะแต่เราก็รู้ว่าโอ้ เนี่ยอบายมุขติดการพนัน เล่นหวยกันไปเอาบุหรี่มาสูบ โอ้โหจนอยู่ใกล้ไม่ได้อาตมาต้องเดินหนีไปอยู่ที่อื่น พระเป็นสิบรูปสูบบุหรี่ทุกรูป โอ้โหหนักเลยเรา เวียนหัวเลย นะต้องเดินหนี โยม นะนี่พูดไม่ได้เอาพวกกันมาขายนะแต่พูดให้ฟังว่า เอ่อ แค่ว่าอบายมุขเนี่ย แค่อบายมุข ยังไม่พูดถึงกันเลย อย่าไปพูดถึงอะไรอะธรรมะที่ อบายมุข นิวรณ์ห้า โลกธรรมนะมันขั้นที่สามแล้ว <coughs> นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะนั้นนี่มาพูดเรื่องอบายมุข นะ เล่นการพนัน เที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร ขี้เกียจขี้คร้านอย่างนี้ใช่ไหม นะถ้าศีลห้าก็ <coughs> เมาสุราเมรยะมัจจะนี่ไปถามมหาดิ เมากี่ระดับนะอยู่ในศีลห้าข้อที่ห้า นะ เห็นไหม ไม่ธรรมดาหรอก คนเรา แต่ว่านี่ย้อนกลับไปว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เตือนนะ เพราะว่า ภิกษุ หรือใครก็แล้วแต่นะ นะ ถ้าจะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านไม่ได้ไป เอาเรื่องวัตถุเป็นเกณฑ์ ท่านเอาเรื่องการลดละ ลดละ ที่เราพูดกันว่ากิเลสนี่แหละ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ นั่นมันเป็นความจริงของชีวิต จริงๆส่วนใครลดละได้ไม่ได้เนี่ย จริงๆแล้ว ตามันก็ให้มองเห็นอยู่ ยิ่งกิเลสหยาบๆเนี่ยมันมองเห็นได้ชัด ถ้าใครยังเกี่ยวข้องสัมผัส กับกิเลสหยาบๆให้เห็นอยู่เนี่ย ยังเล่นการพนันยัง สูบบุหรี่ยัง นะ บางทีก็โห นะ หนักกว่าเล่นการพนันอีก หนักกว่าสูบบุหรี่ ก็เห็น นะ อันนี้คือ ศีลห้าข้อที่ห้า นะ ก็ลดละเหล่านี้แหละก่อนเนาะญาติโยมก็เหมือนกันเลย อาตมาก็มาย้ำมาเน้นอยู่เนี่ย <coughs> นะ มีผู้กล่าวคำคมไว้ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นะ จริงๆแล้วเราเนี่ยคนเราเนี่ยรู้จักศีลห้าแล้วเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ต้องไปไหนนะอยากได้บุญเนี่ยอยากได้บุญก็ต้องปฏิบัติทานศีล ทานไม่ใช่ว่าเอาวัตถุ ไปให้พระคุณเจ้าอย่างเดียว มีเงินมีทองเอาไปเสียสละออกอนุโมทนาสาธุแหละ โยม แต่ก็ต้องทำให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคม ไม่ได้ห้ามทานนะ พุทธเจ้าก็ไม่ได้ให้ห้ามการให้ทานนะแต่พุทธเจ้าย้ำว่า ทานที่เกิดผลคือทานให้เกิดการชำระ กิเลส ทานไปแล้วให้มันเกิดการชำระออกไป จากจิต ชำระความตนีความหวง หลายคนจะให้ทานนี่ขอถูกหวยก่อน มีนะ มีจริงๆเลยนะ ได้ยินกับหูไหม เอาอยากให้โยมไปทำบุญบอกหวยโยมก่อนสิ โอ้ การให้ทานคือการ ชำระความโลภ นะ การให้ทานคือการชำระความโลภให้ด้วย จิตวิญญาณจริงๆให้ด้วยการไม่ติดไม่ยึดให้ด้วยเห็นประโยชน์จริงๆเหมือนเราเอาข้าวใส่บาตรพระ นี่ให้ชีวิตนะ ให้ชีวิต ยิ่งเราได้ของที่บริสุทธิ์ที่สุด มีกล่าวไว้ใน พระไตรปิฎก ท่านเรียกว่าทานของสัตบุรุษ มันมีอยู่ข้อหนึ่งว่า <coughs> ให้ของบริสุทธิ์ นะ ของบริสุทธิ์ก็แปลว่า ไม่มีการฆ่าการเบียดเบียนการทำร้ายทำลาย จึงจะเป็นของบริสุทธิ์ของบริสุทธิ์ง่ายๆเอากล้วย ลาบเห็ดซุปหน่อไม้ ซุปบะหมี่ มันแน่นอนนะมันไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบริสุทธิ์แน่ ไม่ผิดศีลข้อที่หนึ่ง ในนี้การให้ทานเกี่ยวข้องกับศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สอง มาก เกี่ยวข้องกับศีลข้อที่ห้าด้วย คือเกี่ยวข้องในเชิงว่าไม่สะอาด อย่างเราเอาบุหรี่ให้พระอย่างเนี้ยคิดว่าได้บุญเหรอ มันไม่ได้บุญนะเอาบุหรี่ถวายพระนะ พระสูบหนักๆเข้าติดแล้วก็เป็นโรคด้วย จะได้บุญยังไงอ่ะ นะ การถวายบุหรี่แก่พระเป็นบาปอย่างยิ่ง เพราะว่าทำลายสุขภาพ ทั้งคนสูบคนนั่งอยู่ใกล้ๆ ได้กลิ่นควันบุหรี่ก็สูบบุหรี่มือสองเข้าไปอีก นะ ก็ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีด้วย โดยเฉพาะตัวอย่างการลดละ นะคิดดีๆนะ นะ แล้วเกี่ยวกับซ่องข้องกับศีลข้อที่สอง นะ ถ้าไปคดไปโกงมาเนี่ยเอามาทำบุญทำทาน มันก็ไม่ได้ บุญอะไร เลิกคดเลิกโกงดีกว่า ไปโกงมาสิบล้านเอามาทานแค่ ถึงแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไปหลอกลวงผู้คนมอมเมาผู้คนมาได้เงินมาแล้วไม่ให้ทาน เลิกมอมเมาผู้คน ทำ สัมมาอาชีพสะอาดสุจริต นะก็ จะได้อานิสงส์มากกว่าและ ข้อที่หนึ่ง ไปฆ่าชีวิตผู้อื่นมาให้ ได้บุญยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่าการฆ่าสัตว์ทำบุญได้บาปตั้งห้าประการ นะพระพุทธเจ้าตรัสนะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม นะ แต่ว่า <laughs> ไม่พูดพาดพิงดีกว่า ญาติโยมฟังแล้วก็พิจารณาเอาก็แล้วกัน อะไรนะก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญ ทุกท่านทุกคนเนาะ นะสำหรับวันนี้